ไปดูที่ผลการแข่งขันของฟุตบอลโคปาอเมริกาเซนเตนาริโอนะครับปรากฏว่าชิลีนั้นต้องใช้ประตูชัยทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ แปด กว่าจะเอาชนะโบลิเวียต้องไปลุ้นเข้ารอบนัดสุดท้ายเจอกับปานามานะครับการแข่งขันบอลโคปาอเมริกาเซนเตนาริโอนะครับที่สนามยิเลตสเตเดียมประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันในรอบแรกกลุ่มดีนัดที่สองครับตอนแรกชิลีพ่ายอาร์เจนตินามาก่อนหนึ่งต่อสองเจอกับโบลิเวียที่ก็แพ้ปานามามาด้วยสกอร์เดียวกันครับนี่คือจังหวะในการลุ้นทำประตูครึ่งแรกของชิลีแต่ว่ายังคงไร้สกอร์เกิดขึ้นนะครับเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ จะมาถึงครึ่งหลังครับนี่คือประตูขึ้นนำไปก่อนของชิลีจากอาร์ตูโรวิดาวกองกลางจากบาเยิร์นมิวนิกครับก็ทำประตูให้กับชิลีขึ้นนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์นะครับนาทีสี่สิบหกครับเพิ่งจะเขี่ยบอลมาได้แป๊บเดียวแต่ว่าตีเสมออย่างสุดสวยจากลูกนี้ครับเป็นฟรีคิกของฮาร์มานี่คัมโปสครับยิงเสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงามโบลิเวียตีเสมอได้แล้วครับ และทดเวลาบาดเจ็บจังหวะนี้ครับก็เป็นจังหวะแฮนด์บอลของกองหลังโบลิเวียครับบอลไปโดนไหล่นะครับทำให้กรรมการเป่าให้เป็นลูกจุดโทษเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่แปดแล้วนะครับแล้วก็เป็นวีดาวที่ลุกขึ้นมาสังหารและเป็นฮีโร่ให้กับชิลีเฉือนเอาชนะโบลิเวียไปได้สองต่อหนึ่งครับตอนนี้ชิลีมีสามแต้มจากสองนัดนัดสุดท้ายจะพบกับปานามาเพื่อชิงกันเข้ารอบและชิลีนั้นมีประตูได้เสียที่ดีกว่าได้เปรียบกว่านะครับส่วนโบลิเวียนั้นแพ้สองนัดรวดไม่มีแต้มตกรอบเป็นที่เรียบร้อยครับ